สาย neutral ออกจาก busbar neutral จุดนี้ก็จะมาจ้ำรวมกันนะครับ ออกไปหาหลอดไฟหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 และหลอดที่ 3 สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดต่อสายนะครับ ก็จะออกไปหาหลอดไฟหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 และหลอดที่ 3 สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียว 1 ตัวควบคุมหลอดไฟ 3 หลอด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตู้ Consumer Unit สวิตช์ทางเดียว และหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียว สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียวเหมือนกันนะครับ สายลายนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ระบบแสงสว่าง ใช้สายขนาด 1.5 นะครับ ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 จุดนี้นะครับก็ออกจากเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ระบบแสงสว่างนะครับ ใช้เบรกเกอร์ขนาด 10 แอมป์นะครับ ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียว จุดนี้นะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ใช้สายขนาด 1.5 นะครับ สายสีฟ้านะครับ ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียวเหมือนกันนะครับ จุดนี้นะครับ ต้นสายนะครับ ออกจาก busbar neutral นะครับ ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับสาย main มีสายลายและสาย neutral นะครับ เราจะเดินสายจากหลอดไฟนะครับ หลอดที่ 1 หลอดที่ 2 หลอดที่ 3 นะครับ สายลายและสาย neutral นะครับ จะมาเข้าบล็อกขนาด 2x4 ของสวิตช์ทางเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับบล็อกขนาด 2x4 นะครับก็จะมีสายลายอยู่ทั้งหมด4เส้น ครับ สายลายก็คือสายสีน้ำตาลนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4เส้น และสายนิวตันนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4เส้น สายลายนะครับที่ออกจาก เบรกเกอร์ย่อยนะครับก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ครับจุดนี้นะครับก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้ง3หลอดนะครับหลอดที่1หลอดที่2และหลอดที่3นะครับ ออกจากเบรกเกอร์ย่อยก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้ง3หลอดนะครับที่เป็นสายลาย จุดนี้นะครับ เราจะใช้ การพันสายรวมกันนะครับ สายของหลอดไฟหลอดที่1และหลอดที่2หลอดที่3นะครับ ก็จะมามัดรวมกันนะครับพร้อมกับสายอีก1เส้นนะครับ สายเส้นนี้นะครับก็จะมาเข้าบนสวิตช์ทางเดียว ครับ สายที่ออกจากเบรกเกอร์ย่อยนะครับก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะไปเข้าหลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2และหลอดที่3จุดนี้นะครับจะเป็นจุดต่อสายนะครับ ของหลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2และหลอดที่3ครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ จุดนี้นะครับที่ออกจากบัตรบาร์นิวตันนะครับ ก็จะมามัดรวมกับหลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2และหลอดที่3นะครับ สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตัน จุดนี้ก็จะมาจ้ำรวมกันนะครับ ออกไปหาหลอดไฟหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 และหลอดที่ 3 สายลายออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดต่อสายนะครับ ก็จะออกไปหาหลอดไฟหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 และหลอดที่ 3 จุดนี้นะครับเราก็จะเก็บสาย เราก็จะใส่หน้ากากนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main On Breaker ย่อย เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่างทั้ง 3 หลอดนะครับ ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับลงนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ Off Breaker ย่อย หลอดไฟก็จะดับลงนะครับ Off Breaker Main On Breaker Main On Breaker ย่อย หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับลง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ